มาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมองปลายซ้ำบายดีกันสุขคนจ้าพี่น้องจ้ามาแล้วยายอุบลกับน้องบัวเฮ็ดหยังกันวะติ เพิ่งสภาพเด้อแต่ละคนแต่น้องบัวเขาสวย โอเคนาง นางสวยอยู่แล้ว แต่ว่ายายอุบลนี่กระเซาะกระเซิงพี่น้องเบิ่งโลดสภาพร่างกาย หน้าตาอยู่บ้านนะคะอยู่ห้องก็เลยแบบง่ายๆเนาะอยู่แบบง่ายๆพี่น้องอยู่หลังบ้านนี่นี่พากันเฮ็ดเฮ็ดหยังกินมาติ หลังจากเหน็ดเหนื่อย มาหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่ว่าจะรุ่นทาง รุ่นทางสิเฮาสิไปเฮ็ดงานให้พ่อใหญ่บิวรุ่นนู่นนี่นั่นทุกอย่างเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้ก็คือ ทุกอย่างลงตัวเรียบร้อยนะคะเสร็จลุล่วงไปด้วยดี แล้วเฮาก็เลยมื้อนี้นะคะก็ถือโอกาสว่า พักผ่อนนะคะวันนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วพี่น้องบ่ได้ไปไสแล้วมื้อนี้นะคะก็เลยอ่าโทรเอิ้นน้องบัวมา โทรเอิ้นน้องบัวมาเฮ็ดแนวกิน ก็เลยไปที่แมคโครมานะคะก็ไปอ่าซื้อผักซื้อ หมูนะคะมาเฮ็ดสุกี้ นะคะเฮ็ดสุกี้เพราะว่าเขากินข้าวกันตั้งหมู่บ้านยามมื้อแลงเท่าปานนี้พี่น้องเทิงยายบนเทิงน้องบัวนั่นล่ะนะคะก็ อ่าต่างพักผ่อน ต่างพักผ่อนไป ตื่นเช้ามาว่าติมื้อเช้าปวดหัวแฮงพี่น้อง อาบน้ำอาบในแล้วก็เลยนุ่งแบบเสื้อกล้ามนี่ล่ะสบายๆอยู่บ้านเนาะ อันนี้อยู่หลังบ้านนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเนาะอยู่หลังบ้านยายบน อ่าก็จะมีโต๊ะเฮ็ด โต๊ะอันไมโครเวฟนั่นล่ะพี่น้องมันร้อนก็เลยเอาพัดลมมาตั้งอยู่หลังบ้านก็มีลมอยู่ดอกลมโชยลมหยังดีอยู่นะคะอันบัดนี้ตรงน้องเหมียวนะคะนี่เป็นกรงน้องเหมียว อืม กรงน้องเหมียวมันเป็นสามชั้น คันเลอนี่คือเขาจองสองชั้นข้างบน อิจิเขาโตใหญ่พี่น้องอิจิโตใหญ่เพิ่นก็ขึ้นมาบ่ได้เพิ่นโตใหญ่ เพิ่นหนักโตเพิ่นมันก็สิอยู่ได้แค่สองชั้นนี่ล่ะ อ่ะเมื่อกี้นี่ไป แมคโครเนาะก็เลยไปได้ปลาทูมาคลุกใส่ข้าวสวยให้เพิ่น ปลาทูหนึ่งมาคลุกใส่ข้าวสวยให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็นอนสว่างติล่ะคันเลอคันเลอคันเลอ say hello เอฟ ซี คันเลอหน่อยลูก เอฟ ซี เห็นไหม เอฟ ซี เห็นคันเลอไหมคะ อัน ก็ต้องขอบคุณน้องลุงนะคะน้องลุงแล้วก็แม่ต้อยนะคะที่อุดรเนาะ เพิ่นก็ส่งเงินเด้มาให้ค่าอาหารของน้องคันเลอกับน้องอิชินะคะเพิ่นส่งเงินมาให้เป็นค่าอาหาร คนละ หนึ่งพัน บาทก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับอ่าเพิ่นมีน้ำใจกับสัตว์เลี้ยงของเฮาเนาะเพิ่นฮักสัตว์พี่น้องจ้าอันนั้นก็เป็น เอฟ ซี ของ อ่าน้องคันเลอน้องอิชินะคะยายอุบลก็ ไป นี่ล่ะจัดการนะคะทุกอย่างอาหารการกินของเขา นี่ก็เม็ดเม็ดอันนั้นก็ใกล้จะเบิดแล้วเดี๋ยวยายบัวก็จะได้ไปซื้อเม็ดเม็ดกบทายของเพิ่นนั่นล่ะ อืมเอาล่ะมาให้ อันนี้จะเป็นด้าน ด้านหลังบ้านเนาะด้านหลังบ้านยายอุบลพี่น้อง อืม เฮาก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะอยู่แบบง่ายๆอยู่ถ้าโควิดมันซา จั่งสิได้เมือบ้าน จักสิได้หารถใส่มา เอาอันนี้ก็คือในบ้านของเฮา อืมบ่มีหยังดอกพี่น้องในบ้านก็ได้เดี๋ยวเยายอุบล สิพากินสุกี้มาผู้ใดสิกินนำยายอุบลกับน้องบัว ถือว่า อ่าเป็นการพักผ่อนนะคะหลังจาก เหน็ดเหนื่อยมา เป็นเดือนเดือนกว่าเนาะน้องบัวเนาะ
เราขอ
อืมแล่นซ้ายแล่นขวาแล่นเอกสารแล่นนั่นแล่นนี่ ทำไม แล่นนั่นแล่นนี่กันอยู่นี่ก็ สมควร นะคะสมควรแล้วนะคะเดือนกว่าเกือบสองเดือนพี่น้องเอ้ย น้องบัวก็ไป หาไปซอยตั้งแต่ มื้อแรกที่ตาบิวเสียเนาะก็ไปหับยายอุบลกลับขึ้นมาบ้านกลับมาป่าตอง แล้วก็ไปเดินเรื่องเอกสารนู่นนี่นั่นทุกอย่างจนว่าลุล่วงไปด้วยดีนะคะทุกอย่างกะ น้องบัวก็ซอยมาตลอด ก็มื้อนี้ก็เลย มันเสร็จสิ้นภารกิจลุล่วงแล้วนะคะก็พักผ่อนก็เลยซื้อแนวมาเฮ็ดกินกันจักหน่อย อากาศเย็นๆอาจจะไปเดินเดินเล่นทะเลจักหน่อยพี่น้อง บ่ฮะบ่พากันกินข้าว อันนี้นะตอนนี้ก็คือเกือบบ่ายสามโมงแล้วนะน้องบัวเนาะ บางคนก็ว่า ได้ยินแต่ยายเรียกชื่อน้องบัวน้องบัวเอ่ยชื่อน้องบัวบ่อยๆเพิ่งจะเห็นตัว น้องบัววันนี้เองน้องบัวน่ารักขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่
คุณมาก
อ่าที่ฮักน้องบัวเนาะ น้องบัวว่าขอบคุณหลายๆว่าซั่นขอบคุณมากว่าซั่น ถ้าได้กลับบ้าน จังไดคันมีโอกาสก็สิชวนน้องบัวไปเล่นบ้านนำอยู่ เบิ่งสถานการณ์ก่อนพี่น้อง ว่านางสิไปนำได้บ่
ก็จะเปิดบ่ กี่เดือน
เขาสิเปิดให้เราไปได้มาได้ไป
ตกคนลอยคอย เปิดเมื่อไหร่
ทุกคนรอคอยน้องบัวว่าว่าสิเปิดเมื่อใด งานก็เสร็จสิ้นลุล่วงไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆประเทศ แล้วก็อยู่ในไทยเฮานำเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางใต้ทางเหนือบ่ว่าจะอยู่ทางภาคอีสานของเฮานะคะทางชลบุรีกรุงเทพกรุงไทย สุมุมสุแกนะคะที่เป็น เอฟ ซี ของยายอุบล เอฟ ซี ของตะบิว เอฟ ซี น้องบัวเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆยายอุบลก็บ่มีหยังมาตอบแทนหรอกพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังมาตอบแทนนอกจาก คำ อวยพรแล้วก็ กำลังใจ ที่จะย้อนกลับไปหาพี่กับน้องอะล่ะพี่ดอก
ถ้ามีโอกาสได้เจอกันได้มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนิดหน่อยก็ยังดี
อืม น้องบัวว่าถ้ามีโอกาส เอฟ ซี สุคนล่ะเนาะถ้ามีโอกาสได้เจอกันมีปัญหาแนวใด ก็ซอยเหลือกันไปนะคะจังจังยายอุบลนี่ล่ะนะคะกับ เดือดร้อนมา เอฟ ซี ก็ซอยมานะคะถ้า เอฟ ซี ยายอุบลเดือดร้อน ก็บอกกันมานะคะได้เดี๋ยวเฮาซอยกันได้ก็ซอยเหลือกันไปเนาะพี่น้องเนาะถึงสิอ่า โตเฮาไปซอยบ่ได้อาจจะเป็นกำลังใจกำลังทรัพย์นะคะที่โอนไปส่งไปหากัน ก็เหมือนกับที่ เอฟ ซี เฮ็ดให้กับยายอุบลนั่นล่ะนะคะก็ขอให้ฮักกันเนาะฮักกันหมั่นแก่นไว้พี่น้อง ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าว
ได้บุญมาได้บุญกลับ
น้องบัวบอกว่า ให้บุญมากก็ขอให้บุญกลับไปหาพี่น้องของเฮาร้อยเท่าพันเท่าคือกันนะคะ เฮาก็บ่บ่ค่อยได้มีโอกาส จะได้ทำกินแบบนี้ได้พี่น้อง น้องน้องบัว นอกจาก พอมีเวลาปุ๊บก็คือ ซื้อกับข้าวถุงอ่ะพี่น้อง ซื้อกับข้าวถุงมามานั่งกิน คนละถุงจังซี่ก็ข้าวข้าวสวยคนละห่อ บางเทื่อก็อาจจะเป็นอันข้าวเหนียวคนละห่อสองห่อจังซี่กินแล้วก็ไปธุระไผมันบางเทื่อก็ กินแล้วก็นั่งคุยกันแหน่ปรึกษากันแล้วก็ไปทำธุระไผมันจังซี่นะบางเทื่อก็ไปนำกันจังซี่กับน้องบัว แต่มื้อนี้ถือว่า เป็นวันพิเศษนิดนึงนะคะที่ งาน ของเฮานะคะที่เฮาเฮ็ดให้ตาบิวลุล่วงไปด้วยดีก็เลย อ่า มารีแลกซ์กันนิดนึงนะคะก็ กินแล้วก็เซามีแฮงก็คือปล่อยวางผ่อนคลายล่ะพี่น้อง เบิ่งสภาพยายบนรถหน้าตา ทรุดโทรมอย่างคัก เมื่อคืนนี่เมื่อยหลาย <laughs> แยกย้ายกับน้องบัวแล้วเมื่อยหลายกินข้าวกับกินข้าวเหนียวกับอันบกม่วงหน่วยหนึ่ง แล้วก็กินยาแล้วนอนเลยพี่น้องนอนหลับเลย จนว่า เจ็ดโมงหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าตื่นขึ้นมาปวดหัวไหมลุกขึ้นมา ต้มน้ำร้อนชงกาแฟ แล้วก็มาจัดการกับอัน ลูกสองตัวนี่ ดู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 อิจิมันนอน อันนี้ก็มานั่งเฝ้านี่สงสัยอยากจะเข้า อยากจะเข้าถ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะนั่งเฝ้าอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> อยู่กับอยู่กับน้องเหมียวพี่น้อง อ้าวมื้อเช้ายายบงก็สิมาจัดการ ถ่ายน้ำ ถ่ายน้ำให้เขา แล้วก็มาจัดการกับไอ้กระบะถ่ายของเขา ใส่อาหารให้เขาไหมใส่น้ำให้เขาไหม ก็กลัวสิแล้วจากแมวบัดนี้ก็จั่งค่อยได้ถูบ้านอาบน้ำก็เลยว่ามันบ่ายมาแล้วก็เลยโทรหาน้องบัวว่าน้องบัวมีธุระไปไหนไหมถ้าบ่ได้ไปก็มามามาเฮ็ดอิหยังกิน บัวก็เลยน้องบัวก็ปวดหลัง เพิ่นปวดหลัง เมื่อวานนี่ไปซุปเปอร์ชิป ไปซื้อยาไปซื้อยาเพิ่นปวดปวดไหล่ปวดที่ไหล่ใช่ไหมบัวเออแต่ยายบนปวดปวดเอวบัดนี้พี่น้องคันนั่งลงแล้วก้มแล้วเพิ่นลุกบ่อยากขึ้น ไปซื้อยาแก้ปวดมากิน กินแล้วก็พากันนั่นนอนบ่อยากลุกซั่นตัว ก็มันก็บ่มีแนวไปแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่ามันมันเสร็จธุระเบิดแล้ว ตอนนี้ก็คือลุ้นบัดนี้ลุ้นหยังลุ้นว่าเฮ็ดจั่งใดสิหาทางกลับบ้านได้ ยายอุบลบ่อยากอยู่โดนปานใดเดะพี่น้องเพราะว่า เราบ่มีความจำเป็นแล้วบ่มีบ่มีธุระอิหยังแล้วพี่น้องอยากกลับไปบ้านไปช่อง อ่าไปตั้งหลักซะก่อน เอาน้องแมวกลับ เอาของกระจอกกระแจกอิหยังของเรานี่ล่ะนะคะกลับ ถ้าเป็นไปได้เนาะเพราะว่าอยู่นี่เราก็ค่าใช้จ่ายสูงพี่น้องเทิงอ่าอาหารการกินเราก็ต้องซื้อทุกมื้อ แล้วก็ อ่าถ้าสิ้นเดือนมาเราก็ต้องจ่ายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ นั่นล่ะพี่น้องถ้าเราไปอยู่บ้านเราก็สิอ่าลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นลงเราก็สิเสียทีเดียวก็คือหาหารถหาอันนี้ค่ารถเสียเงินค่ารถกลับไปแล้วก็คือจบเนาะ ถ้ามันเป็นไปได้อยากกลับแต่ว่ามันสถานการณ์แบบนี้พี่น้องมันกลับบ่ทันได้แต่ยายบนก็จะพยายามเบิ่งถามสอบถามเบิ่งอยู่ว่า อ่ามีช่องทางไหนแหน่ที่ที่ที่เราสิกลับได้แต่ว่าอย่าบอกเด้อว่าไปเครื่องคือตอนนี้เครื่องไปได้เนาะ
ไม่ได้
เครื่องบินน่ะไปได้นะ
ไปไม่ได้ในวันที่สิบมันจะปิดหมดเลย
เขาเขาให้แค่สองเขาให้สองวันอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันก็จะ
ไปถึงวันที่เท่าไหร่เขาให้ติดต่อทางสนามบินน่ะ
วันที่สิบนี่แหละคือวัน ถึงวันที่สิบนี้แต่ว่าต่างชาติอาจกลับได้แล้วคนไทยเขาไม่ให้ไปไหนเลย
อืม เออ
แต่ว่า
อันต่างชาติเออใช่ใช่เพื่อนตะบิวเห็นเพื่อนตะบิวโพสต์อยู่ว่าเขาให้เขาให้เวลาติดต่อทางสถานทูตอ่า
ว่า ต่างชาติอาจกลับได้เขาให้กลับบ้าน
ใครจะต่อหรือว่าใครจะใครจะอยู่ต่อหรือว่าใครจะกลับอ่ะเขาเขาให้เขาให้ไปติดต่อ
ต่างชาติเข้ามามาไม่ได้ อ่า สถานทูต
อืมสถานทูตนั่นแหละไปต่อวีซ่าหรือว่าไปต่อพาสปอร์ตหรือหยังประมาณนี้เนาะเห็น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 เพื่อนพ่อใหญ่บิวแล้วว่าอยู่ฮะล่ะแต่คนไทยคือเขาจะปิดแล้วใช่ไหมเออจะไม่ให้ไปโอ
อืม นอกจากต่างชาติอ้ย่างเดียว
ยเฮ็ดจังไดพี่น้อง อ่ะนอกจากต่างชาติพะนะน้องบัวแล้วว่าแล้วได้ข้อมูลมา บัดนี้เฮาก็ สิอยู่แบบนี้ติน้องบัว
แต่ว่าองค์การต่างชาติอยู่ที่นี่จะมีปัญหาไงถ้าต่างชาติไหนอยากกลับบ้านเขาให้กลับ
อืมอืมถ้าต่างชาติคนไหนอยากกลับบ้านเขาให้กลับแล้วที่ประเทศเขาให้เข้าไหมล่ะก็แล้วแต่ใช่ไหม
ครับให้เข้า เข้า
อืม
แต่ว่าก็รอก็มารอรับไง
อืมอืม
ก็มีหนังสือรับรอง
อืมอืม
สถานทูตเขา ที่คนไทยอ่ะจะไปอยู่เมืองนอกจะไปอยู่ไม่ได้แต่
เออแต่คนไทยไปไม่ได้
นะ
จบเลยพี่น้องเอ้ยยายบุญสิอยู่จังใดปะเนี่ย สินอนกินข้าวลิงอยู่จังใดปะเนี่ย ถ้าไปไหนไม่ได้จริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไปหา ไปหา ไหม มาทำผ้าพันคอมาทำหมวกและตุนไว้ขายหน้าหนาวให้กับ เอฟ ซี <laughs> ตุนไว้แต่ขายหน้าหนาวให้กับ เอฟ ซี ล่ะสิไปหา ไปหา ไหมมาเฮ็ด หมวกเฮ็ดผ้าพันคอไปแต่ขายแล้วพี่น้องเอ้ยกัน ยายบุญอยู่ซื้อบ่ได้แท้ๆตายทิ่มตายแท้ๆใจขาดแท้ๆ ร้อยวันพันปีมีโอกาสได้ได้นั่งกินน้องบัวมันมีตัวตัวปิดอยู่เหรอ
อะไร
อันเนี้ย
มี
อ๋อไม่น่ามันถึงหยุดเดือดแล้ว ยายอุบลขอไปอ่านคอมเมนต์ คอมเมนต์ เอฟ ซี ที่เพิ่นเพิ่นไปเบิ่งคลิปเนาะเพิ่นเมนมาเพิ่นให้กำลังใจ ทั้งเบิ่งทั้งไห้พี่น้องทั้งอ่าน ทั้งอ่านคอมเมนต์ทั้งไห้อยู่ผู้เดียว บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดกับชีวิตล่ะพี่น้องเอ้ย ทุกคนก็บอกให้ยายอุบลสู้ สู้สู้นะยายชีวิตต้องเดินไปข้างหน้า สู้พี่น้องแต่ว่าตอนนี้มันสู้บ่ไหวแล้วมันตันไม่รู้จะสู้ไม่รู้จะหันไปทางไหน มันไปบ่ได้เด้ แต่ตอนนี้ก็สำบายใจอย่างหนึ่งว่า น้องสาว น้องสาวกับน้องเขยนะคะที่เขาเป็นครูอยู่สุพรรณ อ่าโรงเรียนปิดคือกันนะคะปิดแล้วบัดนี้เขาก็เลยลงไปอยู่เป็นหมู่พ่ออยู่บ้าน พุ่นละเอ่อเดือนต้นเดือนพฤษภาเขาจังสิกลับมาสุพรรณ ปิดบ้านไว้พากันไปอยู่อั่นเป็นหมู่พ่ออยู่บ้านไปพักอยู่บ้านยายอุบลนั่นล่ะ ไปล้างบ่อกบบ่อปลาซอยตาอยู่บ้านนั่นล่ะ ก็เลยสำบายใจแน่ว่าอืมเราก็มีคนดูแลท่าอยู่ แต่ว่าเฮาอยู่นี่โดนหลายปีเนาะพี่น้องเวลาเฮากลับเวลาเฮาจากตรงนี้ไป มันสิใจหายเด้ ใช่ไหมบัวแค่พี่แค่คิดพี่ยังใจหายแล้ว เออถ้าถึงเวลาไปจริงๆแล้วอ่ะมันใจหายจริงๆนะ มันใจหายจริงๆ เหมือนกับว่าเรา เราต้องทิ้งตรงที่เราเคยอยู่ตรงที่เรารักอ่ะ แค่คิดก็น้ำตาไหลแล้วพี่ เหมือนเหมือนมันที่พี่ขนของย้ายออกจากบ้านหลังนั้นวันแรก พี่มีความรู้สึกว่าพี่อะไรอาวรณ์แล้วมันมัน ตันขึ้นมาตันขึ้นมาพี่ ร้องไห้จนแบบไม่มีน้ำตาหรอกวันนั้นฝนก็ตก ฝนก็ตกได้เมื่อนั้น ทั้งเก็บของทั้งนั่งเบิงสายฝนทั้งเบิงแมว แมวก็มาคอเคลียอยู่นำเฮา เฮาก็เก็บของฝนก็ตกอู้อดบ่ได้นั่งไห้เด้อพี่น้องมื้อนั้นนั่งไห้มันก็ว่า เอ่อเฮาต้องเฮาต้องจากบ้านหลังนี้ไป จริงๆเหรอจังซี้เนาะเฮาสิต้องไปอีหลีแล้วบ่ เราแบบว่าคือคือความ ความผูกพันแล้วก็ มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เฮ็ดให้เฮา คิดแล้วมันแบบว่า มันมัน ตันขึ้นมาน่ะพี่น้องคือเห็นพ่อใหญ่บิวคือเห็นเฮาอยู่นำกันคือเห็น คำเว้า มันก็เลย เฮ็ดให้ยายบนแบบว่า ร้องไห้ มันไห้ออกมาโดยที่ว่าบ่ บ่อันนั้นเด้กั้นบ่อยู่น่ะพี่น้องกั้นบ่อยู่เลยเฮ็ดจั่งใด จนไห้จนว่าตาตูบตาบวม ไห้จนตาตูบตาบวมอยู่ผู้เดียวเด้มื้อนั้นยามมื้อวัน ก็พยายามทำใจน่ะพี่น้องจั่งใดก็ต้องจากเพราะว่ามันบ่แม่นของเฮาเนาะมันบ่แม่นบ้านเฮามันบ่แม่นอิหยังของเฮา แล้วพ่อใหญ่บิวเลาก็ บ่ได้อยู่แล้วเลาก็บ่ได้มีร่างกายบ่มีตัวตนในโลกนี้แล้ว เฮาก็ต้องยอมรับความเป็นจริงจั่งซี้น่ะพี่น้องยายบุญก็ ร้องไห้นะคะน้องไห้ร้องไห้มื้อนั้นจนแบบว่า สุดๆคือกันสุดๆเลยมื้อนั้น นั่นล่ะ บ่อยากแบบว่า เฮาก็บ่ได้ อัดคลิปเฮาก็บ่อยากถ่ายให้คนเบิ่งดอกใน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 เรื่องที่ว่าความโศกเศร้าเนาะ แต่ปานนั้นบางคนก็ว่ายายบุญดราม่าคือชีวิตนี่มันเหมือนนิยายอีหลีพี่น้อง มันเหมือนนิยายอีหลี เราเอ่องานศพตาบิวเนาะ อ่าที่ตั้งใจไว้ว่าอยากเก็บภาพไว้หลายๆอยากเฮ็ดคลิปไว้หลายๆแต่ด้วยด้วยความที่ว่าเฮา เฮาอะ หยังก็วุ่นนะคะเพราะว่าแล่นหน้าแล่นหลังก็เลยบ่มีผู้ถ่ายให้แล้วก็บ่มีผู้ใดเข้าใจที่จะถ่ายเป็นแบบว่าเป็นคลิปเป็นวิดีโอเป็นหยังได้ซะเท่าใดจั่งซี้นะพี่น้องก็เลยได้ส่ำที่เห็นนั่นล่ะนะคะยายบลก็ได้เฮ็ดคลิปลงไปส่ำที่เห็นนั่นล่ะก็จะอ่าเป็นความทรงจำนะคะเก็บไว้ในช่องเก็บไว้ในช่องตลอดไป มันเป็น มันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะเป็น ความทรงจำที่เฮามีเป็นครั้งสุดท้ายให้กับตาบิว ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่อ่าซอยทุกอย่างจนลุล่วงมาด้วยดี ยายบุญก็จะดำรงชีวิตต่อไป จะไปอยู่บ้านจะไปใช้ชีวิตแบบพอเพียงอยู่บ้านเฮาล่ะพี่น้องมีปูกินปูมีปลากินปลา เฮามีข้าวในเล้าเฮามีนาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ก็จะจะค่อยเฮ็ดไปดิ้นรนไปนะคะแต่ความฝัน ความหวัง นะคะอยากไปอยู่บ้านก็คืออยากไป อ่าไปเฮ็ด ไปเลี้ยงหอยจูบกับกุ้งฝอยในบ่อซีเมนต์ในท่อในท่อซีเมนต์ นั่นล่ะก็คือเว้ามาแต่ผ่านใดเว้ามาตั้งแต่พ่อใหญ่บิวยังบ่ได้ป่วยยังบ่ได้เสียนะว่าสิพากันไปอยู่บ้านยายบนจะไปใช้ชีวิตแบบพอเพียงใช้อ่าการเป็นอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงจั่งซี้นะพี่น้อง อยากเลี้ยงกุ้งฝอยอยากเลี้ยงหอยจูบหอยขมในบ่อเพราะว่าอ่าบ่อกบบ่อหยังก็ก็มีแล้วนะคะยายบนก็ส่งเงินไปพอเฮ็ดแล้วก็จั่งที่ช่วงปีใหม่ จั่งช่วงปีใหม่ก็แต่ก็ถ่าย เอฟ ซี ของเราได้เบิ่งแล้วเนาะบ้านแล้วก็บ่อบ่อกบที่ให้พ่อเลาดูแลอยู่นะคะยายบนไปอยู่บ้านเดี๋ยวยายบนก็จะไปเฮ็ด อ่าเอาไปซื้อท่อท่อซีเมนต์น่ะค่ะพี่น้องอ่ามาเฮ็ดเป็นบ่ออั่น เลี้ยงหอยขมเลี้ยงกุ้งฝอย ถ้าเป็นไปได้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมันมืดอยู่พี่น้องมืดตึ๊บอยู่ ก็คือถ้าได้เงินทุนนะคะจากจาก YouTube ตรงนั้นมันก็พอสิพอเป็นทุนได้อยู่นะคะถ้าได้เงินจาก YouTube แล้วเนาะแต่ตอนนี้มันยังบ่ทันได้ก็เลยเว้ายังบ่ทันได้นะคะอ่าเดี๋ยวไปฮอดบ้าน แล้วอ่าเรามีเงินมีมีทุนจั่งใดแล้วก็สิค่อยเฮ็ดค่อยหยังไปก็สิใช้ชีวิตแบบพอเพียงใช้ชีวิตแบบบ้านบ้านนะคะหลังจากที่เราใช้สโลแกนคำที่ว่าอ่ายายอุบล อ่าเมียฝรั่งโลโซนะคะอาจจะเป็นยายอุบลคนบ้านๆหรือยายอุบลอ่าคนโคราชจั่งซี้ประมาณนี้นะคะใช้สโลแกนตรงนั้นนะคะใช้ อ่า เพราะว่าพ่อใหญ่ก็บ่มีแล้วพี่น้องเราบ่ได้เป็นเมียฝรั่งแล้วนะคะก็คือจะเปลี่ยนสโลแกน ตามนั้นล่ะเนาะเอาเป็นว่ายายบนชวนพี่ชวนน้องกินสุกี้นะคะกับน้องบัววันนี้นะคะเพื่อเป็นการตอบแทนน้องบัวแน่นะคะแล้วก็เป็นการอ่ารีแลกซ์พักผ่อนนิดนึงนะคะกินอ่านิดนิดหน่อยหน่อยนะคะก็บ่ได้กี่บาทดอกเฮ็ดสุกี้กินบ่มีบ่มีเครื่องดื่มเราไม่ดื่มอยู่แล้วนะคะบ่ดื่มหยังก็คือน้ำเปล่านั่นล่ะนะคะมีน้ำเปล่ากินกันกับน้องบัว
กินอัน
ก็เป็นเหมือนเพื่อน
กิน
คู่คู่คู่กายคู่ใจนะคะหัวเรือใหญ่ที่ช่วยยายอุบลมาตลอดจนนะทุกวันนี้นะคะลุล่วงไปด้วยดีอันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนำขอบคุณน้องบัวขอบคุณอ่าทุกๆท่านทุกๆคนที่มีส่วนร่วมนะคะที่เฮ็ดให้งานตาบิวงานศพของตาบิวลุล่วงไปด้วยดีนะคะยายอุบลจะจดจำไว้ในใจเด้อพี่น้องเด้อจดว่าจดจำไว้ในใจไว้ในความทรงจำนะคะตลอดไปบ่มีวันลืมนะคะไม่มีวันลืมถ้า เอฟ ซี พี่น้องของเฮาผู้ใดเดือดร้อนมีประสบการณ์มาจังใดมีเรื่องแบบใดคือยายอุบลนี่ก็มาเอามาแชร์เอามาอ่าเว้าสู่กันฟังแล้วก็ถ้ามันเกิดขึ้นกับไผ อ่าซอยพอเฮาจะซอยกันได้ก็ก็ร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้แหล้วเนาะค่ะเนาะเอาเป็นว่ายายอุบลกับน้องบัวนะคะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะมื้อลุ้นพ้อกันใหม่นะคะมื้อลุ้นพ้อกันใหม่หรือว่าคลิปคลิปรุ่นจังพ้อกันอีกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายอุบลจะกินอันนี้แล้วก็เดี๋ยวแดดลมลมตกอาจจะไปเดินเล่นที่ทะเลนะคะอาจจะไปไลฟ์สดอยู่นั่นจักหน่อยนึงจังซี่เนาะก็ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ น้องบัวคน